แจกสูตรน้ำตกไก่สูตรนี้แซ่บมากครับ เอาใจคนอยู่หออยู่คอนโดแล้วไม่มีเตาย่างเตาปิ้ง วันนี้พี่ธัตมีวิธีมาบอกทำง่ายมากครับเพื่อนๆ ตามไปดูกันเลยครับ สะโพกไก่ประมาณห้าร้อยกรัมครับ เลาะเอากระดูกออกครับ เมนูน้ำตกไก่ควรใช้เป็นส่วนสะโพกนะครับ ใช้เนื้อส่วนสะโพกไก่ประมาณห้าร้อยกรัมครับ ต่อมามาปรุงรสชาติหมักไก่กันครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซอสน้ำมันหอยอย่างดีหนึ่งช้อนโต๊ะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วหมักทิ้งไว้อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงครับ ขั้นตอนต่อมาเรามาคั่วข้าวกันครับ คั่วเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ คั่วงาครับ วันนี้ผมใช้เป็นงาขี้ม่อนนะครับ จะใช้เป็นงาขาวหรืองาขี้ม่อนก็ได้นะครับ ต่อมามาคั่วพริกแห้งกันครับ พริกแห้งถ้าเป็นดำๆแบบนี้ก็ทิ้งไปเลยนะครับเพื่อนๆ อาจจะเป็นเชื้อรานะครับ คั่วพริกแห้งเราจะใส่ใบมะกรูดลงไปด้วย ช่วยเพิ่มความหอมครับ ขั้นตอนต่อมาข้าวคั่วกับพริกนะครับ ผมจะใช้วิธีตำส่วนเพื่อนๆจะใช้วิธีตำหรือว่าปั่นเอาก็ตามสะดวกเลยนะครับ ส่วนงาผมจะใช้วิธีปั่นนะครับ เพราะต้องการละเอียดนิดนึงนะครับ บดงาเสร็จแล้วพักไว้ก่อนนะครับ ไปเก็บผักหลังบ้านกันครับ มาเก็บมะนาวก่อนนะครับเพื่อนๆ มะนาวสวนหลังบ้านนะครับ ต้นเดียวออกลูกให้ทานทั้งปีเลยนะครับ ใช้วิธีตัดแต่งกิ่งนะครับเพื่อนๆ ตัดแต่งกิ่งก็จะออกดอกออกผลให้เรานะครับ รดน้ำไม่บ่อยนะครับผมนี่นะครับ แต่วันนี้เก็บได้ลูกเดียวนะครับ ที่พร้อมที่จะใช้งานได้นะครับผม เก็บเลยนะครับ ครับ เก็บมะนาวแล้วนะครับ ก็มาเก็บพริกนะครับเพื่อนๆ พริกนี้ผมก็มีต้นเดียวนะครับ แต่ออกผลให้ทานทั้งปีนะครับ พริกนี้นะครับ ทานคู่กับของทอดของย่างไส้กรอกอีสาน หรือว่าลาบน้ำตกนะครับ อร่อยมากครับ ต้นหอมก็อยู่ด้านนี้นะครับ ปลูกใส่วงล้อไว้ ก็ปลูก ไว้ไม่เยอะนะครับผม แค่พอได้เก็บใช้บ้างนะครับ นี่นะครับ ก็นำไปล้างนะครับ จะไปเก็บผักชีฝรั่งกันต่อครับ ชีฝรั่งนะครับ หว่านเมล็ดไว้ก็เกิดขึ้นไปทั่วนะครับ นี่นะครับ นู่นนะครับผักชีฝรั่ง เก็บมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นพักให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็นำไปหั่นเลยครับ หอมหัวแดงอย่าหั่นให้บางมากนะครับ เวลาไปทำเมนูต่างๆ จะเละง่ายและดูไม่น่าทานนะครับ ต้นหอมก็ไม่ต้องหั่นให้ละเอียดมากนะครับ ผักชีฝรั่งก็หั่นขนาดตามในคลิปเลยนะครับ หั่นมะนาวสดๆลูกโตๆจากสวนหลังบ้านครับ ขั้นตอนต่อมาหั่นพริกจินดาแดงสดไว้โรยหน้าน้ำตกไก่กันครับ ขั้นตอนต่อมาตั้งกระทะให้ร้อนนิดนึงนะครับใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูเจียวลงไปครับ จากนั้นก็นำสะโพกไก่ที่เราหมักไว้ลงไปทอดหรือไปกิวเลยนะครับ ต้องทอดโดยใช้น้ำมันน้อยๆแบบนี้นะครับ เราจะทอดเอาสุกแค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีทำน้ำตกไก่ด้วยวิธีทอดหรือกิวนี่นะครับก็เหมาะกับเพื่อนๆที่อยู่หอพักหรือว่าคอนโดที่ไม่มีเตาปิ้งเตาย่างเตาอบนะครับได้ที่แล้วพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันครับ ทำตามสูตรนี้แล้วรับรองแซ่บแน่นอนครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อมาพักให้สะเด็ดน้ำมันแล้วเราก็มาหั่นเลยนะครับหั่นเป็นชิ้นบางแบบพอดีพอดีนะครับดูตามในภาพเลยนะครับอย่าบางมากนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆสะโพกไก่ของเราก็ยังเป็นแดงๆอยู่นะครับ วิธีทำเมนูน้ำตกไม่ว่าไก่หมูหรือว่าเนื้อเราต้องทอดหรือว่าย่างสุกก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเราจะต้องเอาไปทำให้สุกในขั้นตอนการปรุงครับขั้นตอนต่อมาเรามาปรุงกันเลยครับ ใส่น้ำซุปหรือน้ำเปล่าลงไปพอประมาณครับ จากนั้นเราก็นำไก่น้ำตกที่เราหั่นไว้ลงไปในหม้อเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมารวนไก่น้ำตกของเราให้สุก เอาสุกแค่พอดีนะครับห้ามสุกมากนะครับเพราะถ้าสุกมากไปแล้วจะไม่อร่อยนะครับ เมื่อสุกได้ที่แล้วปรุงรสชาติได้ผงชูรสตามชอบครับ ตามด้วยน้ำปลาอย่างดีหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยพริกป่นน้ำหอมที่เราคั่วพร้อมใบมะกรูดตามชอบครับ ข้าวคั่วประมาณสามช้อนโต๊ะครับ อีกหนึ่งเคล็ดลับความอร่อยก็คืองาคั่วหอมๆประมาณสองช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยหอมแดงที่เราหั่นไว้ประมาณสองช้อนโต๊ะครับ ผักชีฝรั่งประมาณสองช้อนโต๊ะหรือตามชอบครับ ต้นหอมหั่นประมาณสองช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนต่อมาคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เพื่อนๆอาจจะแปลกใจที่เห็นผมยังไม่ใส่มะนาวใช่ไหมครับ น้ำมะนาวผมจะใส่หลังจากที่คนรอบแรกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราปรุงใส่ลงไปพร้อมกันทีเดียวนะครับไก่ของเราที่รวนมาก็ยังมีความร้อนอยู่อาจจะทำให้น้ำมะนาวมีความหอมที่ลดลงนะครับ ผมจึงใส่น้ำมะนาวเป็นอย่างสุดท้ายแบบนี้นะครับ บีบน้ำมะนาวเรียบร้อยแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกนิดนึงครับ คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วไปตักใส่จานเลยครับ เมนูน้ำตกนี่นะครับจะให้ดีรสชาติต้องเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็เค็มตามนะครับ ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วเพิ่มความแซ่บด้วยพริกจินดาแดงที่เราหั่นเป็นเม็ดไว้ครับ น่าทานไหมครับไปชิมกันเลยครับ พริกขี้หนูครับ แต่พริกหลังบ้านเขาเรียกพริกน้อยนะครับ ยอดมากเพื่อนๆทานกับข้าวเหนียวนะครับผม เนื้อไก่ก็นุ่มๆหอมๆนะครับแล้วก็หอมงาหอมข้าวคั่วหอมพริกป่นที่เรา คั่วพร้อมกับใบมะกรูดนะครับผม อร่อยมากครับผม นี่นะครับ สุดยอดมากครับผม อร่อยมากครับ น้ำตกไก่นะครับ มาทานด้วยกันครับเพื่อนๆ